ในความเงียบยังมีเสียงของปัญญา ในโลกที่เต็มไปด้วยเสียงพูด เสียงเครื่องจักร เสียงของความเร่งรีบ และเสียงของความคิดที่ไม่หยุดนิ่ง มนุษย์จำนวนมากคุ้นชินกับการฟังสิ่งภายนอก จนลืมว่าภายในตนเองก็มีเสียงหนึ่งที่สำคัญกว่า เสียงของปัญญา ซึ่งมักจะพูดในยามที่โลกเงียบที่สุด ความเงียบมิได้เป็นเพียงการขาดเสียง หากคือภาวะที่เปิดพื้นที่ให้จิตได้ฟังเสียงภายใน เสียงที่ไม่ได้เปล่งด้วยถ้อยคำ แต่เปล่งด้วยความรู้สึกแห่งความเข้าใจ ความเงียบจึงมิใช่ศัตรูของชีวิต หากเป็นครูผู้คอยชี้ทางกลับสู่ความจริงอย่างอ่อนโยน ผู้ที่กล้าหยุดอยู่ในความสงัด จะเริ่มได้ยินสิ่งที่ผู้คนในโลกแห่งเสียงไม่เคยได้ยินเลย เสียงของปัญญาไม่ได้ดังแต่ชัด เสียงนี้ไม่ปลุกให้ตื่นด้วยความตกใจ แต่ปลุกให้ตื่นด้วยความเข้าใจ มันไม่เร่งให้รีบตัดสิน ไม่บังคับให้เชื่อ แต่นำทางให้เห็นว่าทุกสิ่งที่เกิดขึ้นนั้นมีเหตุและผลของมันเสมอ เสียงนี้อยู่ในใจของทุกคน เพียงแต่ถูกเสียงอื่นกลบไว้จนเงียบหาย ในยามที่ชีวิตต้องเผชิญความวุ่นวาย ความเงียบจะเป็นดั่งที่พักของจิต เป็นที่ที่ใจได้หายใจอย่างลึก ได้หยุดรับรู้สิ่งเกินจำเป็น และได้ฟังเสียงที่แท้จริงของตนเอง ผู้ที่ได้ฟังเสียงนี้จะพบว่า ปัญญาไม่ใช่สิ่งต้องเรียนรู้จากใคร แต่คือสิ่งที่อยู่ในใจของผู้ที่ยอมฟัง เมื่อใจสงบพอ ความจริงจะปรากฏขึ้นเอง ไม่ต้องแปล ไม่ต้องอธิบาย เพราะปัญญาไม่ได้ทำหน้าที่เหมือนความคิดที่ต้องวิเคราะห์ หากทำหน้าที่เหมือนแสงที่เพียงส่องก็เห็น การอยู่กับความเงียบจึงไม่ใช่การปลีกตัวจากโลก แต่คือการเปิดทางให้แสงแห่งความเข้าใจได้ปรากฏ ความเงียบที่สอนโดยไม่เอ่ยคำ ความเงียบคือครูที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลก แต่เป็นครูที่ไม่มีเสียง ไม่มีคำสอน ไม่มีตำรา และไม่มีใครยกย่อง ความเงียบไม่ต้องอธิบายสิ่งใด แต่ผู้ที่ยอมอยู่กับมันอย่างจริงใจ จะเข้าใจสิ่งที่คำพูดทั้งปวงไม่อาจสื่อได้ เพราะธรรมะที่ลึกที่สุดมักไม่มาในรูปของเสียง แต่ปรากฏในความสงัดที่ใจเริ่มนิ่ง ผู้ที่ใช้ชีวิตอยู่ท่ามกลางความวุ่นวาย ย่อมรู้ดีว่า เสียงของโลกไม่เคยหยุดพัก เสียงของความคิด เสียงของความหวัง และเสียงของความกลัว ต่างแย่งกันพูดอยู่ในใจ จนไม่เหลือที่ให้ความสงบได้หายใจ แต่เมื่อใดที่ใจยอมเงียบ เมื่อนั้นเองเสียงอีกชนิดหนึ่งจะเริ่มปรากฏ เสียงที่ไม่ได้เกิดจากถ้อยคำ แต่เกิดจากการรู้ เสียงของปัญญาไม่ดัง แต่มันชัด เสียงนี้ไม่ทำให้ตื่นตกใจ แต่มันทำให้ใจตื่นรู้ มันไม่เร่งรัดให้เชื่อหรือปฏิเสธ แต่ค่อยๆพาให้เห็นว่าทุกสิ่งในชีวิตเป็นไปตามเหตุและปัจจัย ไม่มีสิ่งใดต้องเร่ง ไม่มีสิ่งใดต้องหนี ความเงียบจึงกลายเป็นสนามของความเข้าใจ ที่ในนั้นไม่มีการแข่งขัน มีเพียงการเห็นตามความเป็นจริง ในความเงียบของใจ โลกภายนอกจะค่อยๆจางหายไป ความคิดเริ่มอ่อนแรง ความอยากเริ่มเบาบาง ความรู้สึกเริ่มนิ่งเหมือนผิวน้ำที่สงบ แล้วสิ่งที่อยู่ลึกลงไปในใจจะเริ่มเผยตัว นั่นคือปัญญาที่แท้จริง ไม่ใช่ปัญญาจากการจำ แต่คือปัญญาจากการเห็น เห็นว่าไม่มีสิ่งใดคงทน เห็นว่าความสุขและความทุกข์ล้วนเป็นแขกที่มาเยือนแล้วก็จากไป ความเงียบจึงมิใช่ความว่างเปล่า หากคือพื้นที่ที่ความจริงเริ่มพูด ความเงียบไม่เคยเถียงกับใคร ไม่เคยบังคับให้เข้าใจ แต่จะค่อยๆส่องให้เห็นความหลงของใจอย่างช้าๆ เหมือนแสงอ่อนของรุ่งอรุณที่ค่อยผลักความมืดออกไป โดยไม่ต้องเร่งรัด ผู้ที่ยอมอยู่กับความเงียบจะพบว่าปัญญาไม่ต้องสร้างขึ้นใหม่ เพราะมันอยู่แล้วในใจ เพียงแต่ถูกเสียงของโลกบดบังไว้ เมื่อใจสงบพอ ความจริงก็เผยตัวโดยไม่ต้องค้นหา การฟังเสียงของปัญญาจึงไม่ใช่การเพียรพยายาม แต่คือการหยุดฟังสิ่งอื่นที่ไม่จำเป็น ในยามที่ใจเงียบ โลกทั้งโลกจะดูช้าลง ลมหายใจจะยาวขึ้น การมองเห็นจะละเอียดขึ้น และความเข้าใจจะลึกขึ้นอย่างน่าอัศจรรย์ สิ่งที่เคยคิดว่าใหญ่กลับเล็กลง สิ่งที่เคยทำให้หวั่นไหวกลับดูเบาไปหมด นั่นเพราะใจไม่ได้อยู่ในความคิดอีกต่อไป แต่อยู่ในสภาวะของการรู้ที่นิ่งและชัด ความเงียบไม่เคยบังคับให้ใครดีขึ้น แต่ทำให้เห็นความจริงที่ทำให้ดีขึ้นเอง ผู้ที่เข้าใจความเงียบจึงไม่กลัวมันอีกต่อไป เพราะรู้ว่าในความเงียบนี้เองมีเสียงที่อบอุ่นที่สุดในโลก เสียงของปัญญาที่กำลังพูดกับใจอยู่อย่างแผ่วเบา เสียงของปัญญาในใจที่ตื่น เมื่อความเงียบเริ่มทำงานในใจ ความคิดที่เคยสับสนจะค่อยๆแยกตัวออกจากกัน เหมือนเมฆที่ค่อยสลายไป จนท้องฟ้าเริ่มเปิดกว้าง และในความเปิดนั้นเอง เสียงของปัญญาจะเริ่มปรากฏขึ้นอย่างแผ่วเบา ไม่ใช่เสียงที่ดังจนได้ยินด้วยหู แต่คือเสียงที่ใจเข้าใจโดยไม่ต้องแปล เสียงของปัญญาไม่เร่ง ไม่สั่ง ไม่บังคับ แต่พูดด้วยความอ่อนโยนและมั่นคง มันไม่ถามว่าถูกหรือผิด หากถามว่าเข้าใจหรือยัง เสียงนี้ไม่ใช่ความคิดที่เกิดจากการเปรียบเทียบหรือจำแนก แต่คือความเข้าใจที่เกิดจากการเห็นตรงๆว่าสิ่งทั้งหลายเป็นอย่างไร ไม่ใช่ตามที่ใจอยากให้เป็น เมื่อใจได้ยินเสียงของปัญญา ความหลงจะค่อยๆคลายออกทีละน้อย ความโกรธจะอ่อนแรงลง ความอยากจะค่อยๆเบาบางไป และสิ่งที่เหลืออยู่คือความเข้าใจที่เรียบง่ายแต่มั่นคงว่า ทุกสิ่งมีเหตุของมัน ทุกอย่างที่เกิดขึ้นไม่ใช่เพื่อทำร้าย แต่เพื่อสอนให้เข้าใจ เสียงของปัญญาไม่พูดถึงอดีตและไม่กลัวอนาคต มันอยู่กับปัจจุบันเสมอ เสียงนี้ไม่มาจากที่ไกล ไม่ต้องค้นหาในหนังสือหรือในคำพูดของใคร แต่มาจากใจที่สงบพอจะฟังตนเองอย่างแท้จริง เพราะแท้จริงแล้วปัญญาอยู่กับเรามาโดยตลอด เพียงแต่เรามักหันไปฟังเสียงอื่นแทน ในยามที่ใจสงบ ความเข้าใจจะไม่ต้องถูกบังคับให้เกิด เพราะปัญญาไม่ใช่สิ่งที่ต้องสร้าง หากเป็นสิ่งที่ต้องเปิดเผย เหมือนแสงที่อยู่หลังม่าน เมื่อม่านถูกเปิด แสงก็ฉายออกมาเอง ผู้ที่ยอมอยู่กับความเงียบโดยไม่หนี จะค่อยๆได้ยินเสียงนี้ดังขึ้นเรื่อยๆ แม้ไม่มีถ้อยคำใด แต่กลับรู้ชัดเจนว่าต้องทำสิ่งใดต่อไป เสียงของปัญญาไม่ใช่เสียงที่ให้ความสุขในทันที แต่มันให้ความเบา มันไม่ปลอบใจด้วยความหวัง แต่ปลอบด้วยความจริง มันไม่บอกให้หลบหนีความทุกข์ แต่สอนให้มองความทุกข์ด้วยใจที่มั่นคง จนเห็นว่าความทุกข์นั้นเองคือประตูของความเข้าใจ ผู้ที่เคยฟังเสียงนี้ จะไม่หลงเชื่อความคิดที่พร่ำบอกว่า ชีวิตต้องสมบูรณ์อีกต่อไป เพราะเข้าใจแล้วว่า ความไม่สมบูรณ์คือธรรมดาของโลก และในความไม่สมบูรณ์นั้นเอง มีความงดงามของความจริงซ่อนอยู่ ปัญญาจึงไม่ทำให้ใจลอยขึ้นสู่ฟ้า แต่ทำให้ใจยืนมั่นอยู่บนพื้นโลกอย่างสงบ เสียงของปัญญาจึงเป็นเหมือนเพื่อนผู้ซื่อสัตย์ที่ไม่ปลอบด้วยคำหวาน แต่เตือนด้วยความจริง ไม่ได้ชี้ให้เห็นทางลัด แต่ส่องให้เห็นเส้นทางที่แท้ ผู้ที่ได้ยินเสียงนี้ย่อมไม่กลัวความเงียบอีกต่อไป เพราะรู้ว่าในความเงียบนั้นมีเพื่อนแท้คอยอยู่เสมอ เพื่อนที่ชื่อว่าปัญญา เมื่อใจเงียบ โลกก็พูดเบาลง โลกภายนอกไม่เคยหยุดส่งเสียง เสียงของความเห็น เสียงของข่าวสาร เสียงของความเร่งรีบ และเสียงของความต้องการที่ไม่รู้จักจบ ล้วนดังอยู่รอบตัว แต่สิ่งที่ทำให้เสียงเหล่านั้นกลายเป็นความวุ่นวาย ไม่ได้มาจากโลก หากมาจากใจที่ยังไม่เงียบพอจะมองเห็นความจริงของมัน เมื่อใจยังไม่สงบ เสียงใดก็ฟังดูดังไปหมด ทุกคำพูดของคนอื่นกลายเป็นสิ่งที่ต้องคิด ทุกเรื่องราวของโลกกลายเป็นสิ่งที่ต้องรู้ และทุกความเปลี่ยนแปลงกลายเป็นสิ่งที่ต้องกลัว แต่เมื่อใจเริ่มเงียบลง ความวุ่นวายของโลกก็เริ่มเบาลงอย่างน่าอัศจรรย์ ทั้งที่โลกยังเหมือนเดิม เสียงก็ยังเหมือนเดิม แต่ผู้ฟังเปลี่ยนไป ใจที่เงียบไม่ใช่ใจที่ปฏิเสธเสียง แต่คือใจที่ฟังอย่างรู้เท่าทัน ใจที่ไม่ปล่อยให้เสียงภายนอกมาสั่นสะเทือนจนเกิดคลื่นภายใน ใจที่เงียบจะรู้ว่าทุกเสียงมีที่มาและมีที่ไป ไม่มีเสียงใดอยู่ถาวร แม้เสียงแห่งความทุกข์ก็จางหายไปได้ เมื่อใจไม่กอดมันไว้ ในยามที่ใจเงียบ โลกจะไม่ดูน่ากลัวอีกต่อไป ความขัดแย้งของผู้คนจะไม่รบกวนมากนัก เพราะใจไม่เข้าไปเป็นส่วนหนึ่งของความวุ่นวายนั้นอีกแล้ว เหมือนผู้ยืนดูฝนที่ตก ไม่ได้วิ่งหนี และไม่ได้ยินเสียงฟ้าร้องเป็นสิ่งน่ากลัวอีกต่อไป เพราะเข้าใจว่า ฝนก็เพียงตกตามเหตุของมัน เสียงฟ้าร้องก็เพียงดังตามธรรมชาติของมัน เมื่อใจเงียบพอ เสียงของโลกจะกลายเป็นเพียงเสียงหนึ่งในธรรมชาติ ไม่ได้ดี ไม่ได้ร้าย แต่เป็นส่วนหนึ่งของสิ่งที่เป็นอยู่ ความเข้าใจเช่นนี้ทำให้เกิดความเมตตา เพราะเมื่อเห็นว่าทุกเสียงมาจากเหตุของมัน ก็จะไม่รีบตัดสินใคร ไม่รีบโต้แย้งใคร แต่กลับรู้จักฟังด้วยความสงบ โลกที่เคยดูวุ่นวายจึงค่อยๆเปลี่ยนไป ไม่ใช่เพราะโลกเปลี่ยน แต่เพราะใจมองโลกด้วยความสงบ เมื่อใจเงียบพอ เสียงตำหนิกลายเป็นเสียงเตือน เสียงเศร้ากลายเป็นเสียงแห่งความเข้าใจ เสียงความทุกข์ของผู้อื่นกลายเป็นเสียงแห่งเมตตา และแม้ในความเงียบของตนเอง ก็ยังได้ยินเสียงของชีวิตที่ยังคงเต้นอย่างสงบอยู่ข้างใน ใจที่เงียบไม่ได้หมายถึงใจที่ไร้ชีวิต หากเป็นใจที่รู้จักฟังโดยไม่ถูกลากไปตามเสียงทั้งหลาย การฟังเช่นนี้เองคือการฟังด้วยปัญญา เพราะไม่เพียงฟังสิ่งที่ถูกพูด แต่ฟังสิ่งที่อยู่เบื้องหลังคำพูดนั้น ฟังความจริง ฟังความไม่เที่ยง ฟังความเปลี่ยนแปลงของทุกสิ่ง โดยไม่ต้องตัดสิน เมื่อใจเงียบ โลกทั้งใบจะดูอ่อนโยนขึ้น แม้เสียงเดิมๆก็ฟังต่างไป ความหนักแน่นของชีวิตจะกลับมาอย่างนุ่มนวล และในความนิ่งนั้นเอง ปัญญาจะเติบโตอย่างเงียบงาม เหมือนต้นไม้ที่งอกงามในร่มเงาแห่งความสงัด ไม่ต้องอวด ไม่ต้องเร่ง แต่มั่นคงและจริงแท้ ผู้ที่เข้าใจเช่นนี้ จะไม่ต้องหนีโลกเพื่อหาความสงบอีกต่อไป เพราะเมื่อใจเงียบ โลกก็พูดเบาลงเอง ความสงบจึงไม่ใช่สิ่งที่อยู่ที่ใด แต่คือสิ่งที่อยู่ในใจที่รู้จักฟังอย่างแท้จริง ฟังโดยไม่ตัดสิน ฟังโดยไม่กลัว และฟังจนเสียงทั้งปวงรวมเป็นความเงียบที่เต็มด้วยปัญญา
ปัญญาที่เติบโตจากความเงียบ ปัญญาไม่ได้เติบโตจากความรู้มากมาย หรือจากการฟังถ้อยคำอันไพเราะ หากเติบโตจากใจที่เงียบและอ่อนน้อมต่อความจริง ใจที่กล้ายอมรับว่าไม่รู้ คือใจที่พร้อมจะเรียนรู้ ปัญญาจึงไม่เกิดในใจที่เต็มไปด้วยเสียงของความมั่นใจ หากเกิดในใจที่สงัด พอจะฟังความจริงโดยไม่บิดเบือน ในความเงียบ จิตจะเริ่มมองเห็นการเคลื่อนไหวของตนเองอย่างละเอียด เห็นความคิดที่เกิดขึ้นและดับไป เห็นความรู้สึกที่เปลี่ยนแปลงไปตามเหตุปัจจัย และเห็นว่าทุกสิ่งล้วนไม่อยู่ในอำนาจของเราเลย เมื่อเข้าใจเช่นนี้ ใจก็จะค่อยๆเบา ไม่ต้องฝืน ไม่ต้องยึด ไม่ต้องเร่งให้เป็นอย่างใดอย่างหนึ่ง ความเข้าใจที่เกิดขึ้นอย่างเป็นธรรมชาตินี้เอง คือรากของปัญญา ปัญญาไม่ใช่สิ่งที่ต้องสร้างด้วยความพยายาม เพราะมันคือธรรมชาติของจิตที่บริสุทธิ์ เมื่อใจสงบและใสพอ มันจะรู้เองว่าอะไรคือเหตุ อะไรคือผล อะไรควรถือไว้ และอะไรควรวางลง ปัญญาไม่ได้สอนให้เก่งขึ้น แต่สอนให้เข้าใจอย่างลึกซึ้ง จนไม่ต้องเก่ง เพราะเห็นแล้วว่า ความเก่งก็เป็นเพียงเปลือกหนึ่งของความไม่รู้
ผู้ที่มีปัญญาเกิดขึ้นจากความเงียบ จะไม่อวดรู้ แต่จะอ่อนโยน เพราะรู้ว่าความจริงนั้นกว้างใหญ่เกินกว่าจะครอบครอง รู้ว่าทุกชีวิตต่างกำลังเดินทางภายใต้เหตุปัจจัยเดียวกัน ไม่มีใครสูง ไม่มีใครต่ำ มีเพียงความเข้าใจที่มากบ้างน้อยบ้างตามกาล ปัญญาจึงมาพร้อมกับความเมตตา เพราะเมื่อเข้าใจความไม่เที่ยง ย่อมไม่รีบตัดสินใคร และไม่ผลักไสความเจ็บปวดของตนเอง ในความเงียบ ปัญญาจะงอกงามโดยไม่ต้องพูด เหมือนดอกไม้ที่ผลิบานโดยไม่ส่งเสียง บางครั้งเพียงนั่งอยู่ในความสงบ ใจก็เข้าใจสิ่งที่คำสอนไม่อาจอธิบาย เพราะปัญญาไม่เกิดจากการจำคำ แต่เกิดจากการเห็นตรงๆว่า สิ่งทั้งหลายเป็นอย่างนั้นเอง เหมือนตาเห็นแสง เหมือนหูได้ยินเสียง ไม่ต้องแปล ไม่ต้องคิด รู้ด้วยความบริสุทธิ์ของใจ เมื่อปัญญาเติบโตจากความเงียบ ผู้ที่เคยทุกข์จะเริ่มมองเห็นว่าทุกข์คือครู ผู้ที่เคยหลงจะเริ่มเห็นว่าความหลงก็คือบทเรียน ผู้ที่เคยกลัวจะเริ่มเข้าใจว่าความกลัวเป็นเพียงเงาของความไม่รู้ และเมื่อแสงแห่งปัญญาฉายเข้ามา เงานั้นก็จางหายไปอย่างช้าๆ โดยไม่ต้องขับไล่
ปัญญาที่เกิดจากความเงียบ จึงไม่สร้างความขัดแย้ง แต่สร้างความเข้าใจ
มันไม่เร่งให้เปลี่ยนโลก แต่ทำให้เห็นว่า โลกไม่ต้องเปลี่ยน เพียงใจที่มองโลกเปลี่ยนเท่านั้น โลกทั้งใบก็แปลไป ความวุ่นวายกลายเป็นบทเรียน ความเจ็บปวดกลายเป็นทางเดิน และความโดดเดี่ยวกลายเป็นที่พักของใจ ในที่สุด ปัญญาที่เติบโตจากความเงียบ จะทำให้ผู้มีมันอยู่ไม่ต้องหนีจากโลก ไม่ต้องพึ่งสิ่งภายนอก ไม่ต้องไขว่คว้าคำตอบ เพราะรู้แล้วว่าคำตอบทั้งหมดอยู่ในใจที่สงบ ความจริงทั้งหมดอยู่ในความเงียบที่เปิดใจรับฟัง ผู้ที่เข้าใจเช่นนี้ จะรู้ว่าความเงียบไม่ใช่ที่ว่าง หากคือสวนแห่งปัญญาที่เบ่งบานอยู่ในใจเสมอ ปัญญาไม่ได้เกิดจากเสียงของโลก แต่จากเสียงอันเบาของความเข้าใจ ที่พูดอยู่ในใจโดยไม่ต้องเอ่ยคำ เสียงที่ชัดที่สุดในโลก เสียงของธรรมะที่กำลังพูดอยู่กับจิตผู้ตื่น แสงแห่งปัญญาในความมืดของชีวิต ในยามที่ชีวิตเผชิญความมืด ความสับสน ความสูญเสีย หรือความเจ็บปวด หลายคนมักคิดว่าปัญญาได้ดับลงไปแล้ว แต่แท้จริง ปัญญาไม่เคยหายไป มันเพียงถูกเงาแห่งความกลัวและความเศร้าบดบังไว้เท่านั้น เหมือนดวงจันทร์ที่ยังคงอยู่บนฟ้า แม้เมฆจะปิดบังแสงของมันไว้ชั่วคราว ความมืดในชีวิตไม่ใช่สิ่งเลวร้าย หากคือครูอีกคนหนึ่งที่คอยเตือนให้ใจหันกลับมามองด้านใน เพราะในยามที่ทุกอย่างภายนอกดับลง ใจจะเริ่มมองเห็นแสงภายในได้ชัดขึ้น ปัญญามักไม่เกิดในยามที่ชีวิตราบรื่น แต่งอกงามขึ้นในช่วงที่จิตต้องเผชิญความจริงอย่างไม่อาจหลีกเลี่ยง แสงแห่งปัญญาไม่ใช่แสงที่ส่องสว่างทันที แต่มันค่อยๆปรากฏทีละน้อย เหมือนเปลวเทียนในคืนมืด ที่แม้เล็ก แต่ก็เพียงพอจะทำให้มองเห็นทางข้างหน้าได้ ความมืดของชีวิตจึงไม่ใช่สิ่งที่ต้องกลัว เพราะมันคือฉากหลังที่ทำให้เห็นความสว่างของธรรมะชัดยิ่งขึ้น ผู้ที่เข้าใจเช่นนี้จะไม่รีบขับไล่ความทุกข์ แต่จะอยู่กับมันอย่างอ่อนโยน ราวกับผู้ที่รู้ว่าฝนตกย่อมนำความชุ่มเย็นมาให้ในภายหลัง ทุกความมืดในชีวิตก็เช่นเดียวกัน มันมาพร้อมกับบทเรียน และภายในบทเรียนนั้น แสงแห่งปัญญากำลังรออยู่ ในยามที่ใจมืดมน ปัญญาจะไม่พูดด้วยเสียง แต่จะส่งสัญญาณด้วยความนิ่ง บางครั้งไม่ต้องมีคำตอบ แต่ใจกลับรู้ว่าควรหยุด บางครั้งไม่ต้องมีทางออก แต่ใจกลับเข้าใจว่าทุกสิ่งกำลังเป็นไปตามเหตุของมัน ปัญญาไม่ใช่สิ่งที่ทำให้ปัญหาหมดไปในทันที แต่ทำให้ใจไม่ทุกข์กับปัญหานั้นอีกต่อไป ผู้ที่มีแสงแห่งปัญญาในใจจะรู้จักมองความมืดด้วยความเข้าใจ ไม่หลงโทษใคร ไม่โทษตัวเอง และไม่ถามว่าทำไมชีวิตถึงเป็นเช่นนี้ แต่จะค่อยๆเห็นว่าทุกเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ต่างมีบทบาทของมันเอง เหมือนทุกคืนมืดมีหน้าที่ทำให้ดวงดาวปรากฏ แสงแห่งปัญญาไม่ใช่สิ่งที่ต้องแสวงหา แต่คือสิ่งที่ต้องรักษาไว้ด้วยความสงบ ยิ่งใจนิ่ง แสงยิ่งชัด ยิ่งใจยอมรับ แสงยิ่งสว่าง เพราะปัญญาไม่เกิดจากการดิ้นรน หากเกิดจากการยอมเห็นความจริง โดยไม่หนีจากมัน เมื่อเห็นเช่นนี้ ความมืดจะไม่ใช่ศัตรูอีกต่อไป แต่จะกลายเป็นพื้นที่แห่งการตื่นรู้ ในที่สุด ผู้ที่เดินผ่านความมืดด้วยแสงแห่งปัญญา จะไม่หวั่นไหวต่อสิ่งใดอีกต่อไป เพราะรู้ว่าทั้งความมืดและความสว่าง ต่างเป็นเพียงช่วงหนึ่งของชีวิต ไม่มีสิ่งใดคงอยู่ตลอดไป มีแต่ใจที่รู้เท่านั้นที่ยังส่องแสงอยู่เสมอ แสงแห่งปัญญาจึงไม่ใช่สิ่งที่ต้องรอให้โลกมอบให้ แต่เป็นสิ่งที่ใจมอบให้ตนเองได้ทุกเมื่อ ที่ยอมเงียบ ยอมรับและเข้าใจ เพราะแม้ในความมืดที่สุด ก็ยังมีแสงอยู่เสมอ แสงที่ไม่เคยดับ แสงที่ชื่อว่า ธรรมะ ปัญญาที่พูดในความเงียบ เมื่อความเงียบกลายเป็นเพื่อนสนิทของใจ ปัญญาก็เริ่มพูดชัดขึ้น แม้ไม่มีเสียงใดเล็ดลอดออกมา แต่ผู้ฟังจะได้ยินอย่างแน่นอน เสียงนั้นไม่มาจากความคิด ไม่มาจากอารมณ์ หากมาจากความเข้าใจอันลึกของจิตที่เห็นความจริงโดยไม่ต้องใช้คำ ในยามที่ใจนิ่ง ความคิดทั้งหลายจะหยุดวิ่งไล่หาคำตอบ และในความนิ่งนั้นเอง คำตอบก็ปรากฏโดยไม่ต้องถาม ปัญญาไม่ได้พูดด้วยถ้อยคำยาวเหยียด แต่มักพูดด้วยประโยคสั้นๆ ที่เข้าใจได้ในทันที เช่น ไม่ต้องไปต่อสู้กับสิ่งที่เปลี่ยนไม่ได้ หรือสิ่งนี้ก็แค่ผ่านมา คำพูดเหล่านี้ไม่ใช่เสียงจากสมอง หากเป็นเสียงจากส่วนลึกที่สงบและรู้เท่าทัน ผู้ที่ได้ยินเสียงนี้จะไม่รีบเถียงโลก ไม่รีบแก้ชีวิต เพราะเข้าใจแล้วว่าทุกอย่างกำลังเป็นไปตามเหตุของมัน การดิ้นรนเพียงเพิ่มความเจ็บปวด แต่การเข้าใจทำให้ใจคลาย การอยู่กับความเงียบจึงไม่ใช่ความว่างเปล่า แต่คือการอยู่กับครูผู้ยิ่งใหญ่ที่ชื่อว่าปัญญา ในยามที่ใจสว่างขึ้นด้วยความเข้าใจ ผู้ที่เคยเห็นแต่ความทุกข์จะเริ่มเห็นความงามในสิ่งเล็กๆ ผู้ที่เคยคิดว่าชีวิตโหดร้าย จะเริ่มรู้ว่าทุกเหตุการณ์ล้วนมีความหมาย และทุกการจากลามิได้เป็นจุดจบ หากเป็นการเปลี่ยนรูปของการเรียนรู้ ปัญญาที่เกิดจากความเงียบจึงไม่เพียงให้ความรู้ แต่ให้ความอ่อนโยน ให้การให้อภัย และให้ความรักที่ไม่ต้องครอบครอง ความเงียบจึงไม่ใช่ที่หลบหนีจากโลก แต่คือที่กลับบ้านของใจ เป็นที่ที่ปัญญาได้พูดโดยไม่มีเสียง เป็นที่ที่ความจริงปรากฏโดยไม่ต้องอธิบาย และเป็นที่ที่ใจได้เรียนรู้ที่จะอยู่กับโลกอย่างไม่หลงอยู่ในโลกนั้น ผู้ที่เดินทางมาถึงจุดนี้จะเข้าใจว่าปัญญาไม่เคยอยู่ที่ใดไกล ไม่ได้อยู่ในวัด ไม่ได้อยู่ในหนังสือ และไม่ได้อยู่ในเสียงเทศนา หากอยู่ในทุกขณะของชีวิต อยู่ในทุกความสงบที่ใจยอมฟัง ความเงียบจึงไม่ใช่การดับเสียง แต่คือการเปิดทางให้เสียงที่แท้ดังขึ้น
สุดท้าย เมื่อใจได้ยินเสียงของปัญญาอย่างแท้จริง การดำเนินชีวิตจะเปลี่ยนไปโดยไม่ต้องตั้งใจ ความเร่งรีบจะเบาลง ความกลัวจะจางไป ความวุ่นวายจะกลายเป็นครู และแม้ในวันที่ไม่มีใครอยู่ข้างกาย ใจก็ยังไม่รู้สึกเดียวดายอีกต่อไป เพราะในความเงียบที่ลึกที่สุดนั้น ยังมีเสียงหนึ่งที่ไม่เคยดับ เสียงที่ไม่ต้องเอ่ยคำ แต่เต็มไปด้วยความเมตตาและความจริง เสียงนั้นคือเสียงของธรรมะ เสียงของปัญญาที่พูดอยู่ในใจของทุกคนเสมอ